แล้วก็พอจบ paragraph ที่หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีเว้นหนึ่งบรรทัดเนอะเราจะไม่ indent ไม่เป็นไร เราจะไม่เคาะห้า space bar เนี่ยไม่เป็นไรนะแต่ว่ายังไงก็ขอมีหนึ่งบรรทัด ไม่งั้นเนี่ย examiner เองเนี่ยเห็นแล้ว <laughs> อาจจะอึดอัดได้ว่าทำไมถึงเขียนเป็นบล็อกมาเป็นชุดแบบนี้เลยมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไงก็ต้องเว้นวรรคให้เห็นว่าเป็น paragraph หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มันเหมาะสมโอเคได้นะ แล้วก็ประเด็นที่หกฮะเราเขียนมาเนี่ย my hometown has a lot of restaurants which sell fast food เอ่อไอ้ hometown เนี่ยมันเป็น all one word คำเดียวเนอะติดกันเลยฮะ hometown คำเดียวกันเลยไม่ต้องเว้นวรรคแล้วก็ has a lot of restaurants that sell fast food โอเคฮะ จะ that หรือจะ which ก็โอเคไม่มีปัญหานะแต่ hometown เนี่ยเป็นคำเดียวกัน โอเคนะได้นะ แล้วก็ประเด็นที่เจ็ดฮะ
พวกนี้ทำเรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple พวกนี้ทำเรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple